สวัสดีครับทีมงาน PP Solar Cell นะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปติดตั้งอุปกรณ์ safety นะครับหรือว่าป้องกันความปลอดภัยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา เราต้องมีราวกันตกหรือเชือกเอาไว้ยึดโยงตัวไม่ให้ตกหล่นจากหลังคา ซึ่งวันนี้ก่อนทำการติดตั้งทั้งหมด เราจะขึ้นไปติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้ก่อนรวมทั้งเชือกห้อยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเชือกกันตกเราใช้เชือก อ่าเป็นเชือกกลมนะครับ ขนาด สิบ มิลนะครับ เป็นเชือกปีนเขาอย่างดีเลยรับรองไม่ขาดแน่นอนนะครับ แล้วก็สาย ห้อยอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูดูนะครับว่ามันจะอยู่ลักษณะยังไงนะครับ พอปิดเสร็จนะครับ เราก็จะปิดครอบหลังคาไว้เหมือนเดิม ซึ่งการปิดครอบหลังคาไว้เหมือนเดิมมันก็จะมีเชือกใช่ไหมครับอ่ามันก็จะมีเชือก มันก็จะทับ มันก็จะทำให้กระเบื้องมีร่องมีรอยนะครับ เราก็จะใช้ กาวขี้หมาแผ่นเรียบนะครับ ปิดหรือใช้ พี ยู โฟมยิงไว้นะครับเพื่อไม่ให้หลังคารั่วซึมนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จทุกอย่างแล้วเราค่อยรื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วเราก็ประกอบกับดังเดิมครับโอเคครับไปดูขั้นตอนวิธีการกันครับ ลืมแนะนำครับมีช่างมาใหม่นะครับ มาสมัครใหม่ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโอเคครับ ปีนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าหลังคามีสองช่วงนะครับ เราต้องมีบันได เล็กขึ้นไปเพื่อขึ้นอีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเคครับยืนให้กันนะครับ ครับก็ ในการปฏิบัติงานนะครับควรมีอย่างน้อยสองคนนะครับ แล้วก็สวมหมวก นะครับป้องกันด้วยนะครับเผื่ออุปกรณ์จากด้านบนร่วงหล่นลงมาอันตรายนะครับ แล้วก็รองเท้าที่ปีนหลังคานะครับ ช่างแนะนำเป็นรองเท้าหนังยางนะครับ กระเบื้องแผ่นเรียบมันจะได้เกาะตัวได้นะครับ โอเคนะครับคนถัดไปก็ จะขึ้นไปนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราใส่ในกระเป๋าไว้แล้วนะครับ ตามคุณไปดูด้านบนกันเลยครับ อ่านะครับ ขึ้นมาถึงล็อกนี้นะครับ ที่ไปผูกเชือกไว้ดึงตัวนะครับ
เหยียบบ่ได้นี่เข้ามาเหยียบนี่
แม่น เหยียบนะครับ ตรงนั้นมันจะแตกนะครับ อ่าขึ้นไปได้แล้วนะครับ งานเราขึ้นไปนะครับ ผมขึ้นมาถ่ายไม่ทันนะครับ ก็ เปิด ครอบกระเบื้องออกนะครับ เพื่อที่จะหาคานนะครับหรือว่าหาตัวยึดตัว safety นะครับ คลายสกรูออกนะครับ คลายสกรูออกนะครับ เราจะถอดออกข้อออกสักสองสองตัวนะครับ สองตัวนะครับคือตัว หนึ่งสองนะครับ ส่วนตัวที่สามที่ถัดไปแล้วก็คลายสกรูให้มันหลวมนะครับ หรือว่าคลายออกเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่มัน นะครับ ส่วนที่สามนะครับ แล้วก็คลายออกนะครับ คลายสกรูออก เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยก ครอบหลังคาออกนะครับ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ากระเบื้องจะแตกเสียหายได้นะครับ พอยกแล้วก็หาที่เก็บที่มันแน่นหนาถาวรนะครับ โอเคนะครับ แล้ว
เอาไว้เอาไว้ข้างหลัง
นะครับ ก็อีกสักอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะหาคานนะครับ หรือว่าหาจันทัน นะครับ สำหรับมัดเซฟตี้ที่เปลวนะครับทีนี้มันก็จะเป็นนี่นะครับก็จะติด
สี่กล่อง
กาวขี้หมาแผ่นบางไว้นะครับ เราก็ทำการ
ตั้งเราเลย
เติมปาดออกนะครับ แล้วก็ ดึงกระเบื้องแผ่นเรียบแผ่นหนึ่งออกนะครับ จะดึงฝั่งนู้นนะครับดึงออกเพื่อจะมัด เชือกนะครับ ก็ทำการเปิด ปาดรูกระเบื้องนะครับ เราจะเปิดรูกระเบื้องแผ่นกลางนะครับ ออกนะครับ ก็ ปาดนะครับ ปาดออกนะครับ แล้วก็หารูตรงกลางนะครับ กระเบื้อง รุ่นนี้ก็จะมีรูสกรูยึดอยู่ตรงกลางนะครับ ครับ อันนี้เรา ไม่ต้องกลัวเสียหายนะครับ เรามี
นะครับ
ปุ่ม
แผ่นกาวขี้หมาแผ่นบางไว้
นี่แหละ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ระวังบาด <chuckles>
พอเจอรูแล้วนะครับ เราก็จะขัน สกรูออกนะครับดึงสกรู ขันสกรูออกนะครับ ขันสกรูออกนะครับ
ปุ่มเนี่ย
ซึ่งสกรูออกแล้วเราก็จะถอดแผ่น
ยืมสิ่ง แฉลง
โอเคสไลด์ลงไป
ตัดขาดอ่ะบน
ขาดแล้วโอเคออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเจอกับแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับเดี๋ยวก็จะปาดอีกทีกันความร้อนหา
เอออันอันระวังแผ่นนี้ไหลเด้ แผ่นนี้มัน
คานอีกทีหนึ่งนะครับ
มันปาดแล้วคือกัน
แผ่นที่เอามาแล้วก็เก็บนะครับ เอายื่นมาทางนี้เลยครับ
ต้องไปทางหลัง หนักเลยครับ
โอเค นะครับก็ถอดอีกแผ่นหนึ่งนะครับเนื่องจากถอดแผ่นนี้แล้วไม่เจอนะครับ ไม่เจอจันทันนะครับ ก็ลองล้วงเข้าไปดูก็ อยู่ฝั่ง ถอยหลังไปอีกนะครับ ที่มันใกล้สุดนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเป็นไปถอดแผ่นโน้นอีกนะครับ เจอจันทันแล้วนะครับ แล้วก็มัดเชือก นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเชือกนี้เราก็จะพาดผ่านคานตรงไป นะเพื่อที่จะทำงานจุดนี้นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราจะทำงานติด ฮุกหลังคากระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ ทีนี้เราก็จะปิด หลังคานะครับ ปิดหลังคาแล้วก็ ปิดครอบ
ทดสอบก่อนหอดก่อน
นะครับนี่ก็ทดสอบนะครับ
กองนี้ไปก็ได้
ทดสอบทำงานเราจะทำแถวที่สามครับจันโฟก เราจะถอดกระเบื้องแถวแถวที่สามแถวสุดท้าย
โอเค
โอเคนะครับ น่าจะถึงพอดีนะครับ โอเคนะครับ
คิดว่าแม่นเห็นหำผมเบิ่นโลด
<laughs>
เครื่องใน
โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะปิด กระเบื้องไว้นะครับ ไม่ให้ฝนตกนะครับ วันทำงานเราจะเป็นวันหลังนะครับเราสายเย็นนะครับทำงานทีละงานนะครับจ็อบนะครับ จ็อบเล็กๆครับ
ทำงานแบบรายวัน
วันละ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นฉนวนความร้อนนะครับ เสร็จงานเราก็จะนำแผ่นใหม่มาปิดทับนะครับ กาวขี้หมาพร้อมโฟมพร้อมนะครับ
นี่น่าจะ ก็ถือจน ถือแค่หม้องนี้ล่ะ
นะครับ เราก็จะปิดแผ่นเข้านะครับ ทีนี้ ตรงที่แผ่นตัวนี้ก็เป็นเชือก สำหรับมัด ห้อยโหนเครื่องมือนะครับ ไม่ให้เครื่องมือมันหล่นจากหลังของหลังคานะครับ ก็จะมัดไว้นะครับก็จะทำเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงเอาไว้ เก็บอุปกรณ์ เครื่องมือนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็ทำการปิดหลังคา ได้เลยนะครับ เราก็จะได้สายกันตกที่แน่นหนาถาวรปลอดภัยไว้ปฏิบัติงาน บนหลังคาได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็จะติด ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เราก็จะการติดกาวขี้หมาไว้นะครับเพื่อป้องกันรอยรั่วนะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นมาปฏิบัติงานเราก็แค่ดึงตัวขึ้นมาได้ก่อนแล้วเราค่อยเปิดครอบตัวนี้ออกแล้วก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ยิงสกรูตรงครอบนะครับ ให้เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ที่จับยึดหลักนะครับ ตัวที่เชือกทับอยู่เราขันไม่แน่นนะครับทำหลวมๆไว้ก่อน แต่ไม่รั่วแน่นอนนะครับ ตอนขึ้นมาเราก็ดึงให้มันตรงๆก่อนครับ ดึงในแนวราบก่อน พอจากเราจะขึ้นมาทำงานเราก็ค่อยเปิดครอบออกนะครับ เปิดครอบตัวที่เชือกเป็น ตัวที่ทับเชือกอยู่นะครับ ไม่ให้เพื่อไม่ให้กระเบื้องมันแตกนะครับ พอเราทำงานเสร็จสุดท้ายจริงๆเราก็ปลดเชือกออกนะครับ แล้วก็ทำการยิงกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่นะครับ การตกเราก็ ไว้ใช้งานส่วนสีขาวนะครับ ส่วนสีขาวก็เป็นเอาไว้ห้อยอุปกรณ์นะครับ ในวันหลังเราจะขึ้นมาปฏิบัติงานติดฮุกหลังคา นะติดรางติดแผงนะครับ นะครับย้ำอีกทีนึงครับ ตอนขึ้นมาก็ดึงในแนวราบก่อน ดึงตัวขึ้นมาเสร็จก็มาเปิด ครอบกระเบื้องตัวนี้ออกนะครับทีนี้ก็จะยืนทำงานได้อย่างสบายแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ติดตั้ง เชือกกันตกนะครับ เซฟตี้นะครับ แล้วก็เชือกห้อยอุปกรณ์นะครับ โอเคนะครับกดติดตามตอนต่อไป
คือบ่ไหลลง
อ่าอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำงานอยู่จุดนี้นะครับเราก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ กับห่วงยึดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เชือกนะ ตัวนี้เราใช้เชือกแบนนะครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานเหมือนกันนะครับ